สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาและกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์เป็นนักตรวจดวงชะตาโดยใช้บารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณในการสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์เพื่อใช้ในการดูดวงหรือตรวจดวงชะตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่มาขอความแนะนำที่บ้านสุวรรณบัญชานั่นเองอาจารย์ใช้ไพ่ในการเปิดเพื่อตอบคำถามหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการพยากรณ์หรือการตรวจดวงชะตาให้กับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาที่บ้านสุวรรณบัญชาวันนี้อาจารย์จะมาตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีจอในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565 แต่ก่อนที่พวกท่านจะรับชมเนื้อหาหรือรายละเอียดของดวงอาจารย์ขออนุญาตให้พวกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์นั่นเองและอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่แล้วก็อธิษฐานจิตกับพ่อท้าวเวสสุวรรณนะเพื่อเป็นการขอพรให้ท่านเมตตาบอกคำพยากรณ์ให้กับผู้ที่เกิดปีจอประจำเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565ผู้ที่เกิดปีจอคำพยากรณ์ของท่านตามที่ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณได้เมตตาบอกกล่าวมาประจำเดือนพฤษภาคมหรือในเดือน 5 พ.ศ. 2565 จะมีเนื้อหาใจความดังนี้นะในส่วนของเรื่องการงานในเดือนนี้ของพวกท่านเนี่ย มันจะเกิดในลักษณะของการไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องหรือการที่จะไปซ้ายไปขวาในเรื่องของการทำงานบางคนอยากจะใช้คำว่าเปลี่ยนงานหรือบางคนอยากจะไปหาความท้าทายใหม่ๆหรือเป็นในลักษณะที่รู้สึกไม่พอใจกับรายได้ที่มีอยากเปลี่ยนงานนั่นเอง อยากไปหางานโอกาสใหม่ๆนั่นเองแต่ยังเกิดความกลัวหรือความลังเลอยู่อาจารย์อยากแนะนำให้พวกท่านใช้ในลักษณะเหตุผลไต่ตองให้มากที่สุด เนื่องจากอะไรพวกท่านต้องคำนวณในลักษณะของความเหมาะสมก่อนหรือความสอดคล้องก่อนครับในลักษณะที่ว่าถ้าท่านเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายแผนกท่านจะได้อะไรท่านจะเสียอะไรและสิ่งที่ได้ถ้าเอามาชั่งน้ำหนักกับสิ่งที่เสียมันมากกว่าไหมอันนี้จำเป็นนะครับเพื่ออะไรเพื่อครอบครัวของเราเพื่อคนที่เราจะต้องดูแลจะเป็นพ่อแม่ก็ดีลูกหลานก็ดีหรือแม้กระทั่งแฟนหรือภรรยาก็ดีคนที่เกิดปีจอในช่วงเดือนพฤษภาคมถ้าเป็นในส่วนของเรื่องการงานท่านพ่อแนะนำในลักษณะของการ ชั่งน้ำหนักในเรื่องของเหตุและผลเทียบกับอารมณ์ตัวเองในเรื่องของความรู้สึกพอใจไม่พอใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับการงานเบื่อหน่ายกับองค์กรเบื่อหน่ายในลักษณะที่ไม่มีความก้าวหน้าแต่อยากให้ท่านลองประเมินสักนิดนึงว่าความเบื่อหน่ายมันมีเหตุผลมากกว่าในเรื่องของความจำเป็นหรือเปล่าในเรื่องของความมีเหตุผลหรือเปล่าในลักษณะของที่มาของรายได้หรือความสอดคล้องระหว่างรายรับกับรายจ่ายอันนี้จำเป็นนะอาจจะต้องกำจัดความหงุดหงิดบางเรื่องออกหรือพยายามปรับ mindset ของเราให้มองในเรื่องของผลประโยชน์หรือเหตุผลให้มากที่สุดอันนี้อาจารย์ขอแนะนำผู้ที่เกิดปีจอนะในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565 ในเรื่องของการงานในส่วนของเรื่องการเงินก็เห็นว่ามีในลักษณะของการได้สินเชื่อในลักษณะของการกู้ยืมแล้วผ่านเกณฑ์คนที่ทำในลักษณะของการกู้เงินจากธนาคารเพื่อซื้อบ้านก็ดีเพื่อมาลงทุนก็ดีอาจารย์เห็นว่ามีนัยยะของความมีโอกาสที่จะสำเร็จมีโอกาสที่จะได้หรือบางคนที่ทำงานโปรเจกต์แล้วยังเบิกเงินไม่ได้มีโอกาสที่ท่านจะได้เงินจากในส่วนของการเบิกเงินในเรื่องของ incentive ในเรื่องของค่าคอมในเรื่องของเงินที่เราตั้งใจเบิกแล้วยังเบิกไม่ได้มันจะมีโอกาสได้ในเดือน 5 นี้เองแม้กระทั่งผู้ที่ไปกู้ไฟแนนซ์หรือจัดสินเชื่อก็มีโอกาสสำเร็จในเดือนนี้ด้วยแต่ให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินที่ได้มาผิดวัตถุประสงค์หมายถึงท่านต้องการจะเอาเงินที่ได้ไปซื้อบ้านหรือไปผ่อนบ้านหรือไปดาวน์รถอะไรก็แล้วแต่แต่กลายว่าพอได้เงินมามีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในเรื่องของความเจ็บป่วยในเรื่องที่จะต้องให้ญาติพี่น้องอันนี้ต้องระวังวิธีการแก้เคล็ดอาจารย์ใช้คำว่าแก้เคล็ดนะเพราะว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินผิดประเภทอยู่วิธีการแก้เคล็ดคือนำเงินที่ได้บางส่วนทำบุญเลยจ้ะเพื่อให้มันสอดคล้องกับเงื่อนไขเพราะในพื้นดวงของผู้ที่เกิดปีจอมีโอกาสจะต้องเสียเงินผิดประเภทดังนั้นเนี่ยสมมุติเรากู้ซื้อบ้าน1ล้านแล้วเราได้เงินซื้อบ้านมาละ1ล้านแต่มันมีโอกาสที่จะเสียเงิน1ล้านเนี่ยไปกับวัตถุประสงค์อื่นเพราะมันเป็นพื้นดวงดังนั้นเราก็ควรจะแก้เคล็ดโดยการที่สมมุติได้เงินมา1ล้านเราจะอาจจะเอาเงิน 3,000 5,000 ไปใช้ในการทำบุญเพื่อให้มันเปลี่ยนดวงคือเราเสียเงินผิดประเภทไปละคือแทนที่เอาเงินไปซื้อบ้านแต่เอาเงินไปทำบุญแต่อย่างน้อยเราก็จะได้ผลบุญกลับมาอันนี้อาจารย์ว่าดีแล้วมันจะทำให้ปรับพื้นดวงให้เราดวงไม่แย่ด้วยมันคือการลงทุนในการต่อแต้มบุญให้ตัวเองดีกว่าเราจะไปเสียเงินกับเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของการที่จะต้องไปช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่มาขอยืมเงินเราอันนี้ก็คือการแก้เคล็ดเสริมดวงในคนที่เกิดปีจอนะเดือนพฤษภาคม 2565 จากสิ่งที่เราได้เงินมาส่วนในเรื่องของความรักเดือนนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าความรักของผู้ที่เกิดปีจอเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการประคับประคองการใช้คำว่า แบกรับความรู้สึกบางอย่างแบกรับยังไงแบกรับในลักษณะของคู่ครองหรือแฟนเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาให้เราช่วยแก้ปัญหาให้เราช่วยตัดสินใจมันเป็นนัยยะที่ดีนะแสดงว่าเขาก็หวังพึ่งพาเราแล้วมันก็อาจจะสอดคล้องกับเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์กล่าวไปในเรื่องของการได้เงินมาแล้วจำเป็นจะต้องใช้เงินผิดวัตถุประสงค์นั่นเองเราอาจจะนำเงินบางส่วนมาต้องมาช่วยแฟนก็ได้ทีนี้อย่างที่อาจารย์เคยแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ว่าให้ทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงในลักษณะที่ทำบุญเสริมเคล็ดมันก็คือนัยยะในการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้มันสอดคล้องกับดวงเราส่วนในเรื่องความรักเนี่ยอาจารย์มองในลักษณะการแก้ปัญหาให้กับคู่ครองหรือคนที่เรารักเนี่ยวิธีการทำบุญเสริมเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเพิ่มเนี่ยคือพวกท่านก็พาคนรักไปทำบุญด้วยกันนั่นแหละมันจะได้ประคับประคองบุญแล้วก็พยายามครับพยายามใช้ในลักษณะของสติปัญญาในการช่วยกันแก้ปัญหาอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธแฟนเราหรือคนรักของเราว่าเราทำไม่ได้เราไม่รู้วิธีแก้ลองคิดซะก่อนว่ามันมีวิธีแก้ปัญหามากน้อยแค่ไหนพยายามค่อยๆทำไปอาจารย์แนะนำว่าปัญหาที่เข้ามามันเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือกันซึ่งมันจะต่อยอดให้ความรักแน่นแฟ้นขึ้นเพราะเราช่วยกันประคับประคองและแก้ปัญหาไปด้วยกันดังนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้ผู้ที่เกิดปีจอพยายามช่วยเหลือแฟนเราคนในครอบครัวในเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วมาพอมาสำเร็จเนี่ยมันก็จะทำให้ความแน่นแฟ้นในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มีข้อแนะนำเพิ่มข้อแนะนำเสริมของผู้ที่เกิดปีจอที่ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบอกก็คือในช่วงนี้มันจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่เขาเมตตาให้เราเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือพวกท่านอย่าลังเลหรือสับสนในการไหว้พระสวดมนต์ในการไหว้นับถือครูบาอาจารย์มันเป็นช่วงเวลาที่พวกท่านอาจจะต้องยังหมุนเงินอยู่แต่พวกท่านก็จะมีเงินแบบฟุกๆเข้ามาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยให้พวกท่านอย่าสับสนในการไหว้เทพเทวดาครูบาอาจารย์เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีผลในการช่วยเหลือพวกท่านไม่ทางตรงก็ทางอ้อมครับแล้วก็มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใน 2-3 เดือนหลังจากนี้เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้พวกท่านเจอวิกฤตหรือผ่านความยากลำบากมาได้สักพักหนึ่งแล้วอาจารย์มั่นใจว่าพวกท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นถ้าพวกท่านยังรักษาความมั่นคงในการกราบไหว้การบูชาการนับถือครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพเทวดานั่นเองดังนั้นขออนุญาตสรุปให้พวกท่านเป็นหลักใหญ่ใจความในลักษณะของการทำนายผู้ที่เกิดปีจอเดือน 5 เดือนพฤษภาคมเรื่องการงานมีโอกาสที่พวกท่านจะเกิดความรู้สึกอยากเปลี่ยนงานเบื่อหน่ายหรือรู้สึกว่าไม่พอใจกับงานที่ทำอยู่ก็พยายามใช้เหตุผลในการคำนวณก่อนแต่อาจารย์มองว่าต่อให้ท่านอยากเปลี่ยนก็มีโอกาสได้งานใหม่นะแต่ให้คำนวณในลักษณะของเหตุผลความเป็นไปได้หรือความคุ้มไม่คุ้มให้ชั่งน้ำหนักตรงนั้น ส่วนในเรื่องการเงินมีโอกาสจะได้เงินจากสินเชื่อจากคอมมิชชั่นที่ยังเบิกไม่ได้จากเงินเก่าเก็บในลักษณะ provident fund ก็ดีในลักษณะของการขายพันธบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงินเก่าเก็บมีโอกาสจะได้ในเดือนนี้แต่ระวังในเรื่องของเงินไหลออกแบบผิดประเภทวิธีแก้เคล็ดคือให้ไปทำบุญเสริมตัวเองในลักษณะให้เงินไหลออกด้วยการทำบุญในส่วนของเรื่องความรักก็คือเป็นเดือนที่ท่านอาจจะต้องมีส่วนช่วยแก้ปัญหาให้กับคนในครอบครัวหรือแฟนหรือภรรยาของท่านนั่นเองมันจะมีความสอดคล้องในด้านพวกนี้ให้ช่วยเถอะครับเพราะว่ามันจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในภายหลังวิธีการทำบุญโดยภาพรวมของคนที่เกิดปีจออาจารย์แนะนำให้ไปทำบุญในลักษณะของการทำบุญเสริมดวงจะเป็นการบริจาคโลงศพก็ได้บริจาคผ้าดิบก็ได้ทำบุญตู้บริจาคก็ได้ได้ทั้งนั้นขอให้เป็นการทำบุญในลักษณะของการบริจาคสินทรัพย์ของตัวเองหรือเงินของตัวเองนั่นเองและจะส่งผลให้พวกท่านอธิษฐานจิตให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ครูบาอาจารย์แล้วก็ให้ตั้งใจแน่วแน่ในการไหว้ครูบาอาจารย์ด้วยจะช่วยเสริมในเรื่องของโอกาสในการได้เงินแบบฟุกๆหรือแบบต่อเนื่องเข้ามาอาจารย์ก็ขออนุญาตสรุปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่านเลยที่ติดตามชมคลิปอาจารย์อยู่จนถึงตอนนี้ก็ขอให้พวกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวอาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาและทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาที่ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาหรือทำคลิปที่เป็นในลักษณะของการตรวจดวงชะตาให้พวกท่านในทุกๆเดือนหลังจากนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนพ่อท้าวเวสสุวรรณให้พรกับทุกคนทุกท่านให้สำเร็จลุล่วงสมความปรารถนาคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทำสิ่งใดขอให้มีแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จรวยรับทรัพย์ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ